ค่ะ เกมเปลี่ยน มีข่าวใหญ่เลยค่ะทุกคน กองทุนระดับบิ๊กบิ๊กอะค่ะ เขาว่ากันว่ากำลังเทขาย Tesla แล้วหันไปซื้อหุ้น AI สุดฮอตตัวใหม่แทน วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันเรื่อง Cloudflare หรือว่า NET ที่กำลังร้อนแรงมากๆ แถมล่าสุดเนี่ยเขาเพิ่งออกเครื่องมือใหม่ ให้เว็บต่างๆ เก็บเงินจากบอท AI ที่เข้ามาเก็บข้อมูลได้แล้วด้วยอ่ะเราจะมาดูกันค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง จากข้อมูลบทวิเคราะห์ที่เรามีอยู่เนี่ยนะคะ
ครับ Cloudflare นี่ต้องบอกว่าเป็นเหมือนโครงสร้างพื้นฐานสำคัญส่วนหนึ่งของอินเทอร์เน็ตเลยนะครับ คือเขาช่วยให้เว็บมันเร็วขึ้น ปลอดภัยขึ้นด้วยเครือข่ายที่ใหญ่มากๆ ภารกิจหลักๆ เลยก็คือสร้างอินเทอร์เน็ตที่ดีกว่าเดิม ซึ่งพัฒนาการล่าสุดที่ว่าเนี่ยน่าสนใจมากจริง ๆ ครับ
ค่ะ ประเด็นแรกที่ร้อนแรงมากเลยก็คือมีรายงานว่ากองทุน hedge fund ใหญ่ ๆ อย่างน้อย 2 แห่งเลยนะ ตัดสินใจขายหุ้น Tesla หรือ TSLA ทิ้งไป แล้วก็เข้ามาซื้อ Cloudflare หรือ NET แทนในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้เลย ข้อมูลที่เราดูกันมาหลายชิ้นก็ชี้ไปทางเดียวกันทำไมล่ะคะ
ครับ ถ้าดูจากการตีความจากหลาย ๆ แหล่งข้อมูลนะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าส่วนแบ่งตลาดรถยนต์ไฟฟ้าของ Tesla เนี่ยดูเหมือนจะลดลง สวนทางกับโอกาสเติบโตของ Cloudflare ที่นักลงทุนมองว่าน่าจะได้ประโยชน์เต็ม ๆ จากยุค AI ที่กำลังบูมอยู่ตอนนี้ มันเป็นการเดิมพันกับอนาคตที่ต่างกันนะครับ
แล้วตัวหุ้น Next เองก็น่าจับตามาก ๆ เลยนะ ในรอบ 3 ปีเคยโตถึง 327%อื้อหือเพิ่งทำจุดสูงสุดใหม่ไปไม่นานนี้เอง แต่ก็แอบเหวี่ยงเหมือนกันนะคะ อย่างวันก่อนข้อมูลที่เราเห็นคือปิดลบไป 5.56%แต่พอ pre-market ก็กลับมาบวกได้นิดหน่อยตัวเลขที่น่าสนใจจากเอกสารคือ สถาบันการเงินถือหุ้นตัวนี้เยอะมากนะคะ ตั้ง 78%แสดงว่าไม่ใช่แค่นักลงทุนรายย่อยที่สนใจแล้วล่ะ
ใช่ครับ แล้วก็อีกเรื่องที่ฮือฮามาก ๆ ในกลุ่มข้อมูลที่เราได้มาเหมือนกันก็คือ Cloudflare เพิ่งเปิดตัวเครื่องมือใหม่ ที่ให้เจ้าของเว็บไซต์เนี่ยสามารถบล็อกหรือแม้กระทั่งเรียกเก็บเงินจาก AI crawlers พวกบอท AI ที่ชอบเข้ามาเก็บข้อมูลไป train โมเดล ที่เขาเรียกกันว่า pay per crawl นะครับ
โห เก็บเงินบอท AI ได้เลยเหรอคะ นี่มันแก้ปัญหาที่เว็บต่างๆบ่นกันมานานเลยนี่นาเรื่อง AI เอาเนื้อหาไปใช้ฟรีๆอะค่ะ แล้วมันจะเปลี่ยนเกมได้จริงแค่ไหนคะ
ใช่ครับ มันเป็นความพยายามแก้ปัญหาเรื่อง AI เอาคอนเทนต์ไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต หรือว่าไม่ได้จ่ายค่าตอบแทนนะครับ ซึ่งแหล่งข้อมูลหลาย ๆ แห่งก็มองว่าเออมันอาจจะเป็นช่องทางรายได้ใหม่ให้คนทำคอนเทนต์ได้เลยนะ ในยุคที่traffic จาก Search Engine อาจจะลดลง เพราะ AI เข้ามาตอบคำถามเองมากขึ้นเรื่อย ๆ อันนี้คือการวางตำแหน่งตัวเองท่ามกลางสมรภูมิ AI ที่ชัดเจนมาก ๆ เลยครับ
ตรงนี้ล่ะค่ะที่มันน่าสนใจจริง ๆ คือจากข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันชี้ว่า Cloudflare ไม่ใช่แค่เกาะกระแสไปวันๆนะ แต่พื้นฐานเดิมเขาก็แกร่งมากๆอยู่แล้ว เป็นผู้นำตลาด CDN หรือ Content Delivery Network ที่ช่วยให้เว็บโหลดเร็วๆอะค่ะ มีส่วนแบ่งตลาดตั้ง 0.83%ทิ้งห่างคู่แข่งไปเยอะเลย
Trends คือการที่นักพัฒนาใช้แพลตฟอร์ม Cloudflare ช่วยประมวลผล AI เนี่ย มันโตพรวดเดียวถึง 4,000%เลยนะ ถ้าเทียบกับปีก่อน ตัวเลขนี้น่าทึ่งมากครับ มันสะท้อนความต้องการใช้งาน AI ผ่านแพลตฟอร์มเขาจริง ๆ
ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ยังเพิ่งปิดดีลใหญ่สุดในประวัติศาสตร์บริษัทด้วย เป็นสัญญายาว 5 ปี มูลค่ากว่า 100ถึง130 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว แถมไทม์ยังยกให้เป็นหนึ่งใน100บริษัทที่ทรงอิทธิพลที่สุดปี 2025 ด้วย เพราะบทบาทเรื่องความปลอดภัยไซเบอร์ในการเลือกตั้งด้วย ดูจากตัวเลขพื้นฐานธุรกิจสิคะ คาดการรายได้โตเกิน 25%กำไรโตเกิน 30%ในอีก 2 ปีข้างหน้า ลูกค้ารายใหญ่ที่จ่ายปีละแสนเหรียญขึ้นไป ก็เพิ่มขึ้น 23%ส่วนลูกค้ารายใหญ่สุดๆ ที่จ่ายปีละล้านเหรียญขึ้นไป ก็โตถึง 47%อันนี้น่าประทับใจมากๆค่ะ
แต่การเติบโตขนาดนั้นมันก็มาพร้อมคำถามเหมือนกันนะครับ คือตัวเลขมันดูสวยแหละ แต่ก็ต้องมองรอบด้านนิดนึง จากบทวิเคราะห์หลายชิ้นที่เราดูกันมาก็มีความท้าทายอยู่ไม่น้อย ประเด็นแรกที่ถูกพูดถึงเยอะเลยก็คือเรื่องราคาหุ้นที่อาจจะเรียกว่าแพงมากหรือ very expensive อย่างที่ Motley Fool บอกไว้ หรือ Zacks ที่เขาก็เตือนว่า upside ในระยะสั้นอาจจะจำกัดนะครับ
แพงไป แล้วเรื่องที่มีข่าวว่าคนวงในขายหุ้นออกมาเกือบ 10 ล้านดอลลาร์สหรัฐล่ะคะ อันนี้น่ากังวลแค่ไหนในมุมมองของบทวิเคราะห์ที่เราเห็นมา
ครับ เป็นสัญญาณที่ต้องจับตาดูเหมือนกัน แม้ว่าการขายหุ้นของผู้บริหารอาจจะมีเหตุผลส่วนตัวของเขาอะนะครับ แต่พอเกิดขึ้นพร้อมๆ กับความกังวลเรื่อง valuation หรือมูลค่าหุ้นเนี่ย มันก็ทำให้นักลงทุนบางส่วนเริ่มตั้งคำถาม นอกจากนั้นก็ยังมีแรงกดดันด้านกำไรขั้นต้น หรือ gross margin ที่ไตรมาสล่าสุด ลดลงเล็กน้อยเหลือ 77.1%ซึ่งอาจจะสะท้อนต้นทุนที่สูงขึ้น หรือการแข่งขันที่เริ่มกดดันราคาแล้วก็ได้ครับ
การแข่งขันนี้ก็ดูเหมือนจะดุเดือดขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะคะ
ใช่เลยครับ ในตลาด SASE หรือ Zero Trust ที่เป็นแนวทางความปลอดภัยเครือข่ายยุคใหม่ ที่แบบเน้นตรวจสอบทุกอย่างไม่เชื่อใครง่ายๆนะครับ ก็เจอคู่แข่งเก่งๆ อย่าง Palo Alto Networks หรือ Zscaler ส่วนตลาด CDN เดิม แม้ Cloudflare จะเป็นผู้นำอยู่ แต่ก็เริ่มมีลักษณะเป็นสินค้าโภคภัณฑ์ หรือ commodity มากขึ้น คือมันแข่งกันที่ราคาเป็นหลักแล้วทำให้กำไรอาจจะบางลงได้ แถมยังมีคู่แข่งที่เป็นยักษ์ใหญ่อย่าง AWS CloudFront ของ Amazon หรือ Azure ของ Microsoft อีกด้วยนะครับ ส่วนค่า Dollar Based Net Retention หรือความสามารถในการทำเงินเพิ่มจากลูกค้าเก่าเนี่ยอยู่ที่ 111%ก็ถือว่าดีนะ แต่ก็ต่ำกว่าเป้า 130%ที่บริษัทเคยตั้งไว้ แล้วก็ต่ำกว่าค่าในอดีตด้วยครับ
โอเคค่ะ สรุปจากข้อมูลทั้งหมดที่เราสำรวจกันวันนี้นะคะ ก็เห็นชัดเลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจมากๆ ในมุมมองการลงทุน ที่บางกองทุนเขามองว่า NET เนี่ยมีอนาคตกว่า TSLA ในยุคนี้ Cloudflare เองก็มีนวัตกรรมใหม่ๆ มารับมือยุค AI แถมยังมีตัวเลขการเติบโตทางธุรกิจที่ดูแข็งแกร่งมากๆด้วย แต่ก็ต้องชั่งน้ำหนักกับราคาหุ้นที่อาจจะสูงปรี๊ดไปแล้ว การแข่งขันที่ก็รุนแรงขึ้นทุกวัน แล้วก็มีแรงกดดันด้านกำไรอีก มันคือภาพของบริษัทที่มีศักยภาพสูงมากๆค่ะ แต่ก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบจริง ๆ
ครับ และคำถามสำคัญที่เราอาจจะต้องขบคิดกันต่อจากข้อมูลชุดนี้ก็คือ ไอ้เจ้าเครื่องมือจัดการ AI crawler ตัวใหม่ของ Cloudflare เนี่ย มันจะสามารถเปลี่ยนสมดุลอำนาจระหว่างคนสร้างคอนเทนต์กับบริษัท AI ได้อย่างยั่งยืนจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่ามันจะเป็นแค่การตั้งการ์ดรับมือชั่วคราว ในสงครามข้อมูลที่ดูจะซับซ้อนแล้วก็เดิมพันสูงขึ้นเรื่อยๆ
เป็นคำถามที่น่าคิดมากค่ะ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองแสดงความเห็นไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการเจาะลึกประเด็นน่าสนใจแบบนี้อีกค่ะ